ขับรถเขาไม่ให้เล่นโทรศัพท์ครับลูกพี่
หนึ่งดิ
เออเขาไม่ให้เล่นเลยล่ะ อืม โอ้ โอ้ เปลี่ยนบอลใหม่แล้วอ่ะ
ครับขอลืม
งานบุญวันไหนนี่
สามสิบครับ
สามสิบเดือน
เดือนนี้
มีอะไรมั่งมีที่ไหนนะ
มีนา วัดป่าโคกประสาทครับ
โอ้อยู่ในป่าเลยเหรอ
แต่มัน มันไม่ป่าพี่
สามสิบมีนานี่
มีนานี่ครับสิ้นเดือน
มัน งานบุญแบบไหนครับ
งานบุญแบบไหน
อ่า
งานบุญแบบแบบนั้นครับ
อืม โอ้
งานบุญเหร
เอาให้มันแบบมีสาระนะสาระ สาระ
มีอยู่ครับผม
เออเอา
สารเลว
<laughs> สาระเน
ก็ปกติแล้วพี่
อ่ะ
หินทราย
อิฐหินปูนทราย
ครับผม
เอา จัดไปสามสิบมีนานี้นะ
มีรถแห่
มีเฮด้วย
ดนตรีสด
อู้ โค มีโคไหม
อยู่ในวัดดิไม่ได้
เฮ้ยได้ทำไมยังไม่ได้
ดูเกรงใจพระสักนิดเถอะ
อืม
บางบางทีมันก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงก่อนลงก่อน
เอาอีก
เออลงก่อน อ๋อ เสี่ยพีหนีกระเจิง โอ้ขึ้นบ่อครับวันนี้ โอ้ลมแรงมากเลย โอ้ สวัสดีครับอยู่กับผมรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ อืม ว้าว ปลาไหลปลาไหล นี่ บ่อแบบนี้น่าจะมีปลาไหลนะ เอา ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยครับงานบุญครับวันที่ สามสิบ มีนาคมนะครับ วัดอะไรวะลืม วัดป่าปราสาทอะไรสักอย่าง โอ้เดี๋ยว อืม ไปอึ๊บ เออเออ เออ โอ้ ว้าทิ้งเคไว้เอกโอ้ย <laughs> อะ เอ้ยวางยาวางยา เออ โอ้เล่นขี้ครับวันนี้ นี่ มา เสียงถอยนี่ เสียงดังฟังชัด มะเขือมะเขือ โอ้แจ๋วเลย เอ อยู่กับเจ้าแคท วี ทู โอ้โห ตักขี้เหรอวันนี้ เอ๊ะน่าจะขยายสักหน่อยนี่ตรงนี้นี่ โอ้ <laughs> ขี้ล้วนๆ อ้าววันนี้ฝากระโปรงหายนะใช่ไหม โอ้ ขายได้เหมือนกันนะครับเออเอาไว้ปลูก ปลูกผักนะ โอ้ พอดีเลย <laughs> เต็มกระบะพอดีไป เออ <laughs> โอ้ไม่ใช่คราดหมดแล้วเปล่า หรือว่ามันลื่น โอ้ ล้อไม่หมุนเลยครับ ไป โดนเสี่ยพีวางยาไว้ครับ ตูดระเบิด อืม มา มะเขือมะเขือ จำจีมะเขือเปาะ โอ้กรองแก้วครับ หนึ่งลูก โอ้สบายแท้คันนี้นะ ขึ้นจอจอ สวัสดีครับ ไปเทไหนนี่
นี่อยู่ในบ้านนี่ครับ
อ๋อ
เป็นปูนแต่เช้าเลย
<laughs> ดีแล้วได้ช็อตเด็ดอยู่ เออ นู่นถ้าลงลึกไปนู่นนะแจ๋วเลย รถเก๋งผมก็มาไม่ได้นะนู่นจอดไว้บนทางหมดแล้ว อืมไป เออลื่นนิดหน่อย มาคันต่อไปครับ โอ้วิ่งใกล้ๆครับนี่ กินหมูตัวนี่ แต่รถเลอะครับไม่เป็นไรนะ ล้างได้ล้างได้ ถ้ากลัวเลอะก็จอดอยู่บ้านนะ <laughs> เออ ดินก็ไม่ใช่จะหาง่ายๆนะพี่น้องหายากอยู่นะ เดี๋ยวหมดตรงนี้ได้ถอยยาวแน่นู่น ไปสุดนู่นแหละ โอ้ นี่อันนี้ก็มีกรองแก้วนั่นน่ะ เสียชิด โอ้โห เฮ้ยหรือว่าเขาเอาไปกินหมดละมั้งนี่ปลาไหลนี่ ไป อ่าแจ๋ว เอลแปดสี่ มาเสียชิด ร้อยเจ็ดห้าครับ เอ็น พี อาร์ เออ ล็อกเล็กล็อกเล็กนะครับ เอ็น เค อาร์ หรือเปล่านะไม่แน่ใจ น่าจะเป็น เอ็น เค อาร์ นะ ล็อกเล็ก นี่ครับ แต่งดูดีเรียบเรียบนี่กรองแก้วครับ นี่ สวัสดีครับ โอ้ หมดเท่าไหร่กรองแก้วเนี่ย สามพัน อ๋อซื้อกรองมาเอง โอ้เป็นไงบ้าง ดีกว่าเดิม โอ้แจ๋วเลย ของมันต้องมีนะ ช่วยได้เยอะ นี่ นี่ครับ น่าจะเป็น เอ็น เค อาร์ ใช่ไหม อืม เอ็น เค อาร์ ไม่น่าจะเป็น เอ็น พี อาร์ นะ ตัวนี้ โอ้เสียงเครื่องเงียบมากเลย ควบคุม control โดยจานเต้ ด้วยนะคะ โอ้จิฟฟี่ดีคอเจน อืม ไป โอ้ยเหลือเหลือว่ะนี่ เกาะโบนี่ แรงกว่าเดิม แน่นอน เฮ้ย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  ยังไงเนี่ยยังไงนะ ทำไมมันเอียงอย่างนั้นน่ะ เฮ้ยอ้าวเฮ้ย เออ ระวังแท็กตกเด้อ งานเข้าเลยนะตกในโคลนน่ะ โอ้ย อ้าวเดินไปไหนอ่ะ อ๋อบิดตัวนี่แจ๋ว อ้าววางสนุกอีก เออเปิดเลยตรงนี้เอากว้างๆหน่อย เออแจ๋ว มา ปิดท้ายกับรถเสี่ยพีครับ ลั่นหน่อยลั่นหน่อยนะรอบนี้น่ะ ขอแบบลั่นๆ โอ้ยรถเริ่มหมดเลย รถรอนางรองนะ ดูฝาท้ายด้วยขับรถอะ
ฮะ
ขับรถดูฝาท้ายด้วยครับไม่ใช่ดูแต่กระจกหน้า
ทำไมมันไม่งับเหรอ
เออ
ไม่เป็นไร
คนคันอื่นเขาโวยวายเมื่อกี้น่ะ
เมื่อกี้เขาก็ใครโวยวายเมื่อกี้ก็มีรถไม่งับ
คัน <laughs> เทยากไหม
ฮะ มีแต่ติดกระบะเลย
ที่เทเทยากไหม
ไม่ได้เทยากครับเทโคน
ว่าแล้วคิดในใจอยู่นะเออ ว่าต้องตอบแบบนี้
ไปดูเองไปชมเอง
เออ เดี๋ยวก็ต่อว่าเทท้ายอีกเทไม่ยาก อ๋อประมาณนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม